สวัสดีครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับก็เป็น ลิงภูเขานะครับ เห็นอยู่ตัวเดียวนะครับไม่รู้ว่า โอ้โดดลงมาแล้วนะครับ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆเห็นไหมครับไปแล้ว ยังมีอยู่อีกไหม แปลกเหมือนกันนะครับมีแค่ตัวเดียวนะครับ ครับวันนี้ก็เป็นช่วงเวลาว่างของผมนะครับ ก็มาเดินเที่ยวหลังบ้าน ซึ่งก็จะเป็น คล้ายๆกับว่าเป็นทางขึ้นภูเขานะครับ ก็ที่เห็นอยู่ข้างหน้าก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าณส่วนจุดนี้นะครับผมก็ได้พบ วัตถุดิบ ที่คิดว่าคงจะเหมาะสมที่ จะเอาไปทำบอนไซนะครับ ซึ่งวันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมด้วยกันนะครับ ต้นที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้นะครับ ก็จะมีใบที่ เล็กอยู่เหมือนกันนะครับ ในส่วนของใบนะครับ จะคล้ายๆกับต้น มะยมนะครับ แต่ว่ามันจะมี ความถี่ของใบเนี่ย มันจะแคบกว่านะครับ แล้วใบก็ จะหนากว่าด้วยครับ ส่วนลำต้นนะครับ คิดว่าน่าจะแข็งกว่า มะยมนะครับ มี ลักษณะเหนียวเหนียวนะครับ ซึ่งคิดว่าคงจะเหมาะที่จะเอาไปทำบอนไซนะครับเดี๋ยวก็จะลองดูนะครับ มีอยู่กัน หลายต้นเลยนะครับ ก็คิดว่าคงจะเลือก สัก 2-3 ตัวนะครับวันนี้ ไปลองทำบอนไซดูนะครับ ก็มีต้นใหญ่ๆก็มีอยู่นะครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็จะเป็น ทรงกลุ่มกอหรือเปล่าทรงกลุ่มกอครับ นี่เป็นสายพันธุ์แรกที่จะแนะนำให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ เดี๋ยวมันจะมีอีก2สายพันธุ์นะครับ ดูนะครับ ต้นเมื่อกี้นะครับ มีเยอะเลยนะครับ มันจะมีลูกของมันด้วยนะครับ เมื่อกี้ผมลืมถ่ายให้ดูนะครับ เดี๋ยว ถ้าเจอข้างหน้านะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ ท่านผู้ชมได้รับชมครับ ต้นที่เห็นนี้นะครับ เป็นไม้เลื้อย โทนสีก็สวยนะครับ แต่ว่าเป็นไม้เลื้อยนะครับ ดูนะครับ มันจะ เลื้อย ไปไกลเลยนะครับ ส่วนต้นที่เห็นอยู่นี้นะครับ จะเป็นสายพันธุ์ของต้นไทรนะครับ เป็นไทรใบขนุนนะครับ จะมียาง ขาวๆออกมานะครับ เวลาเราเด็ดใบ โทรศัพท์ไม่ยอมโฟกัสเลยครับ ครับก็จะเห็นอยู่ขาวๆนะครับ เป็นทรายใบขนุนนะครับ ผมก็ได้ ขุดไว้เยอะเลยนะครับ ตอนที่ ได้ทำบอนไซใหม่ๆนะครับ ก็เป็นสรุปว่าเป็นต้นที่ ไม่ค่อยทนนะครับต้นนี้ แต่ว่าแต่ละตัวเนี่ย มันจะสวยๆเลยนะครับ น่าเสียดายเลยนะครับสายพันธุ์นี้นะครับ ทรายใบขนุน พอเวลาเราดัด ลวดนะครับ กิ่งนั้นมันก็จะตายแล้วก็จะมี กิ่งใหม่ออกมา ไม่ยอมเสร็จสักทีนะครับไม้ไม่ยอมจบสักที ส่วนต้นนี้นะครับ ต้นนี้ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะครับ แต่ว่า โครงสร้างของกิ่งเนี่ย มันจะสวยเลยนะครับ ดูนะครับ ผมคิดว่าถ้าเอาไปทำบอนไซนะครับ เวลาเราทดกิ่ง มันก็จะแตก ออกมาได้อย่างสวยงามเลยนะครับ กิ่งก็จะเหนียวๆนะครับ ไม่ทราบชื่อเหมือนกันนะครับว่าเป็นสายพันธุ์ไหนนะครับ ครับนี่ก็เป็นต้นที่สองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อไปนะครับ ส่วนต้นที่เห็นอยู่นี้นะครับ ใบมันจะคล้ายๆกับหน้าแมวนะครับ ต้นหน้าแมว มีหนามด้วยนะครับต้นนี้ ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าเป็นต้นอะไรนะครับ ที่จริงนะครับมันมีอยู่อีก 2-3 ชนิดนะครับ แต่ว่าไม่ทราบว่ามันอยู่ตรงไหนครับผมหาไม่เจอ เอาเป็นว่า ดูกันแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวถ้า พบกันเมื่อไหร่ผมก็จะรวบรวมทำคลิป กันต่อไปนะครับ เป็นคลิป การหาวัตถุดิบบอนไซนะครับ เพราะว่าอนาคต ถ้ามันสามารถที่จะ ทำบอนไซได้จริงๆนะครับผมก็จะได้ทำการอัปเดต ให้กับ เพื่อนๆที่เป็นชาวบอนไซนะครับ โดยเฉพาะคนที่เป็นมือใหม่นะครับ ได้มาเรียนรู้ด้วยกันนะครับผม ครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับที่มารับชมครับสวัสดีครับ